เพจดัง โพสต์ข้อความเดือดแบบไม่มีเบรก ร่ายยาวเหตุผลทำไมถึงไม่ปลื้ม หรือแม้แต่จะมองหน้าหมอลำสาวรายหนึ่ง หลังมีคนเข้ามาถามกลางคอมเมนต์ว่า นักร้องลูกทุ่งเขาไปทำอะไรให้ ถึงต้องแซะเขาหนักขนาดนี้ เพจดังไม่รีรอ ตอบกลับแบบไม่แคร์หน้าอินหน้าพรหมระบุไว้เป็นข้อๆชัดเจนว่า ข้อ หนึ่ง กูเกลียดการนอกใจ ถึงจะเป็นเรื่องในอดีตก็จริง แต่เรื่องแบบนี้มันฟ้องชัดเรื่องนิสัยและสันดานดิบ ถ้าก้าวข้ามไม่ได้ก็ไม่ควรสร้างภาพว่าตัวเองรักมั่นอะไรนักหนา ข้อ สอง ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกๆ ติดผู้ชายเลอะเทอะ และไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของลูก การเป็นแม่มันมากกว่าคำพูด แต่มันวัดกันที่การกระทำ ข้อ สาม สร้างภาพตอแหลทั้งเพ แต่งเรื่องโกหกให้ดู น่าสงสาร เพื่อปั้นคอนเทนต์ขายความเวทนา แท้จริงคือการตบตาผู้คนเพื่อกอบโกยยอดไลค์และยอดขาย ข้อ สี่ เอาเด็กมาเป็นผัว ถึงไม่ผิด แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ ผัวใหม่นั้นรักลูกของเธอหรือเปล่า ดูเหมือนเธอจะยัดเยียดคนรักเข้าไปในชีวิตลูกมากเกินไป โดยลืมไปว่าเด็กก็มีความรู้สึก ไม่ใช่ของตกแต่งในเรื่องรักๆใคร่ๆของแม่ โพสต์นี้จบลงด้วยคำประชดจัดจ้านว่า ดูนักร้องท่านอื่นเขาวางตัวยังไง ไม่ได้เอาชีวิตส่วนตัวมาสร้างภาพตลกๆตบตา ผู้คนแบบนี้เลย แต่ดราม่าไม่ได้จบแค่โพสต์เดียว เพราะแฟนคลับเพจดังเสริมแรงเข้าไปอีกว่า คนดังจะเลิกกันแล้วมีรักใหม่ก็เรื่องปกติ แต่ไม่มีใครเขาเอาความรักมาทำคอนเทนต์อุบาทว์อมาตหลอกเงิน เอฟ ซี ออกสื่อแบบไม่แคร์ลูก ไม่แคร์สังคม ก่อนปิดท้ายแสบๆว่า แต่ละคอนเทนต์เหมือนคนตื่นหำ ไม่เคยมีความรัก ถ้าอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ไม่มีลูกก็ว่าไปอย่าง แต่คนมีลูกแล้วยังเอาเรื่องผู้ชายมาเป็นจุดขาย ไม่แค่นั้น เพราะยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เขียนไว้ได้ น่าคิดว่า ชีวิตนางไม่ได้มีใครสาปหรอก ตัวนางเองต่างหากที่สาปตัวเอง ให้ต่ำลงเรื่อยๆ ให้ผู้คนรังเกียจ ให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับกิเลสตัณหา ขาดโลกีไม่ได้ ก่อนจะตบท้ายแรงๆว่า นี่แหละคือบกงกรรมที่นางผูกกับตัวเอง และยังมีอีกเสียงจากคนที่เป็นแม่เหมือนกัน เขียนไว้ว่า ในฐานะแม่ ฉันรับไม่ได้กับข้อสองจริงๆ คนเป็นแม่แต่ไม่เคยแคร์ลูก โฟกัสแต่ผู้ชาย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้ลูกไปอยู่กับพ่อเขาเถอะ เสียงสะท้อนเหล่านี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล โดยเฉพาะกลุ่มคุณแม่ทั้งหลาย ที่ดูจะอินกับประเด็นนี้เป็นพิเศษ หลายคนรู้สึกว่าสิ่งที่หมอลำสาวแสดงออกในโซเชียล มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันสะท้อนค่านิยม ความรับผิดชอบ และบทบาทของความเป็นแม่ในสังคมไทยด้วย เราอาจไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดได้ แต่เราสามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้เสมอ ในยุคที่ทุกสิ่งสามารถกลายเป็นคอนเทนต์ อย่าลืมว่ายังมีลูกน้อยอีก คนที่กำลังเรียนรู้โลกใบนี้ ผ่านการกระทำของคุณแม่ของเขาเอง ความรักไม่ผิด แต่การใช้ความรักผิดที่ ผิดทาง ผิดเวลา อาจเป็นบทเรียนที่ลูกไม่ควรต้องจ่ายแทนใคร ท้ายที่สุดนี้ สิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมด ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง จากแหล่งที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ทุกคำ ทุกบรรทัด ล้วนมีมูลความจริงรองรับเสมอ จะรักหรือจะเกลียดใคร ก็ขอให้รักด้วยเหตุผล และเกลียดด้วยข้อมูล เพราะในโลกของความจริง ภาพอาจจะตบตาได้ แต่มูลไม่เคยโกหกใคร ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังใช้หัวใจดูและใช้เหตุผลคิด เสียงของคุณคือพลังสำคัญในการตั้งคำถาม และสร้างมาตรฐานให้กับสังคม ถ้าชอบคลิปดราม่าแฝงแง่คิดแบบนี้ ติดตามเราได้ที่ช่องนี้ครับ